มื้อนี้ Krootao จะพามาเบิ่งการจุดบั้งไฟตะไลนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของประเทศไทยนะคะ ก็คืออยู่บ้านกุดหว้านี่เองนะคะ เฮาก็มาเบิ่งแบบจะๆ เลยค่ะ ว่าจะตื่นเต้นแนวเด้อนะคะ ไป เฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ที่บั้งนี้ นี่ รักนะ จุ๊บจุ๊บ ไม่ได้จับด้วยนะจ๊ะ จะถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เฮากำลังจะลงไปเบิ่งบั้งไฟใหญ่นะคะ บั้งสุดท้ายคนก็หลายหลายนะคะ แต่ว่าบั้งไฟแสนยังเหลือหลายบั้งอยู่เด้อ ยังคนภายในมือเด้อ อันเป็นของก็เยอะแยะมากมายนะคะ 1 ปีมีหนึ่งครั้งนะคะ
ได้แล้ว นำทีมโดยช่างแก้วแก่นกล้า
กำลังจะจุด เลย เลย มาเลย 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 เออ ชิดสังแดงละ นี่ใหญ่กว่าหมู่นะ คนก็เยอะมากนี่จ้ะ คุณ แตกตึมๆ อยู่ หลายปานนี้มันก็เป็นตาอย่าเอ็ดมาเฮอเบิ่ง
ของวัฒนธรรมภูไทยนะครับ ของเรานั่นเองนะครับ ดังจะได้ยินในคำขวัญของเทศบาลตำบลกุดหว้านะครับ เทศบาลตำบลกุดหว้า ล้ำค่าความสามัคคี ประเพณียิ่งใหญ่ บุญบั้งไฟตะไลล้าน ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านพระองค์แสน ดินแดนมาลัยไม้ไผ่ ระบือไกล
ว่าแม่นนั่น ว่าแม่นมาทะเลมาอาบแดด
วัฒนธรรมภูไทยนะครับ กุดหว้า Municipality Symbol of Unity Show grand traditions and spectacular Rocket Festival บั้งไฟตะไลล้าน พระองค์แสน Buddha Land of
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณลานจุดบั้งไฟตะไลล้านนะคะ คนหลายหลาย เมื่อกี้นี้คนได้บุญลงมา มันก็เลยครึ้มนะคะ มาฮอดหม่องนี้นี่ แดดซ้ำ โอ้ เสียงบุ้มบุ้ม แงนกันจนว่าคัดคอ
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณลานจุดนะคะ อันนี้จะเป็นการจุดบั้งที่ 2 นะคะ สวรรค์บ้านนา แม่นเนาะ สวรรค์บ้านนา บั้งที่ 3 นะคะ เพราะว่าบั้งแรกของเขามีกางแม่นบ่ มีกาง ก็ได้ที่
ลำดับต่อไป
ลำดับที่ 3
เข้าเลยนะครับ นะคะ เราไม่ต้องรอบั้งไฟลง กรรมการหลายชุด
มาเบิ่งว่า
กรรมการหลายชุดนะครับ
รอบนี้ มันจะกางอยู่บ่
พร้อม
ถ้ามีกางนี่ต้องเปลี่ยนระบบลมใหม่เด้ปีหน้า
เราตกลงกันไว้ว่า บอกว่าถ้าปีไหน
บั้งที่ 3 กำลังมาเด้อจ้านี่
บั้งไฟตะไล 20 ล้าน
ก็ว่า
ให้มาเอาไฟของผมนะครับ
บั้งที่ 3 บั้งที่ 3
แต่ห้ามตัด ลมพอดีๆ ก็ทำเวลาได้เยอะ ว่าถ้าลงได้ก็ว่า จักแล้ว
ตอนนี้เขากำลังจุ่มโหเดียวอยู่นะคะ
ไฟเทื่อเลย หัดคอ
ยอดมนุษย์ก็จักหามหรือหามไปหามมาเนาะ ถ้าธงเขียวขึ้น เขาสิพร้อม เขาสิพร้อมจุดได้ แต่ว่าถ้าธงเขียวไม่ขึ้นเนี่ย เขาจะมีทันได้จุด ปล่อยไป มาแม่
มือหนึ่งนะครับ แทงสนุกเกอร์ มือสองนะให้แหลมหวาย บอกว่างั้น ให้ผู้หลาน
แหลมหวาย
มันแปะมีเกิงมันหนัก
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็กำลังจะไปจุดบั้งไฟใหญ่นะคะ ไปฉลองบั้งไฟใหญ่ซะก่อน เพิ่นยังมีไปจุดดอก ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 จะบ่าย 4 แล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนก็รอไฮไลท์ของงานอยู่นะคะ เพราะว่าปีนี้บั้งไฟใหญ่มันมีสามบั้งนะคะ ก็สองบั้งก็จุดไปแล้วนะคะ เหลืออีกบั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากับถ้าเบิ่งบั้งไฟตะไลล้านนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อจุดนะคะ ไฟใหญ่พอ
เสาร์ที่ 3 นะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ 3 ทุกๆ ปีนะครับ ที่บ้านกุดหว้านะครับ ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ไทยแลนด์นะครับ ที่เดียวของโลกเลยนะครับ ถ้าท่านอยากสปอนเซอร์นะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชาว
ไม่มีคนรับวิทยุนะครับ ไม่มีคนรับวิทยุ
โอ้ หลายคัก
ก็ไม่ควรติดตามไปนะครับ หลายท่านบอกว่าคนนั้นเข้าไปในเขตอันตรายเยอะแล้ว คาดว่านะครับ ถ้าเหตุอันตราย บั้งไฟน้ำหนักเกือบ 3 ตันนะครับ เกือบ 3 ตัน
ไปตำโดรนเขาเด้
หลังจากจุดบั้งนี้แล้วนะครับ ประกาศไปยังพี่น้องท่านไม่ต้องกลับนะครับ ตอนเย็นเรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพง จุดแล้วครับท่าน สำหรับการจุดบั้งไฟตะไล 10 ล้าน เราอนุญาตให้หมุนวงบั้งไฟได้ หมุนแล้ว เห็นสมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว
เริ่มจุดแล้วครับ เข้าแล้ว บั้งไฟตะไล 10 ล้าน เริ่มจุดแล้วครับ บั้งไฟตะไล 10 ล้าน ตำบลกุดหว้า จังหวัดกาฬสินธุ์
ดูทุกคนนะคะ ทุกคนก็ดูแหงนดูตามเลยนะคะ อ้าว ไปลงกัน หนองขี้มาจอกพุ้นเด้อ เอาไปหม่องเก่า ไปหม่องเก่า ตอนนี้บั้งไฟตะไลใหญ่ก็ได้จุดลงไปแล้วนะจ๊ะ ลงมีกลาง ลงมีกลาง มีเป็นเพอนะคะ แต่ว่าเพิ่นกะตก มีอันตราย จะปู้ดีนะคะ เพิ่นก็กลับไปลงหม่องหนองขี้มาจอกนะคะ ทางพุ้นนะคะ มีเป็นเพอ มันมีผู้อยู่อยู่แล้ว แต่ว่าแค่นเพิ่นไปอยู่หั้นมีฟังความก็แล้วแต่นะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า ว่านี่ล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งจนพุ้นละ นะ แม่น ก็อยู่บ้านเฮา เบิ่งฟรีเด้ บ่ อยู่ไสค่ะ บ่ โอ้ย เสียดายเนาะ บ่
บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ The initial and the show of บั้งไฟ 10 ล้าน 10 million บั้งไฟตะไลล้าน We measured the time was 64.68 seconds in the sky. That is because the parachute was detached from
เข้าแล้ว
เข้าบังเกอร์ เพื่อความปลอดภัย
เอาก้นหม้ออีกคือเก่า ตัวนี้กะ เอาเป้หมู่ไปอยู่แต่ก้นหม้อผมแน่นะ
ว่าผิดหวัง จับตาดูครับบั้งนี้ ซุ้มกิ่งทองครับ
สิเลย กลางไหม กลางไหม ไปอยู่นำเทวดาอีกแล้ว
อรุณเบิกฟ้า ไอ้หนุ่มขายฟอยล์
เอาบั้งนั้น ปะตะฮู ยังมีลงอยู่เนี่ย เฮไปทางเลยอีกแล้ว สงสัยไปหาดิ้นนำเทวดาอยู่
อรุณเบิกฟ้า ไอ้หนุ่มขายฟอยล์
ปรากฏว่าลงไม่กลางนะครับ ลงลง
ลงเร็วเด้อนี่
ครับ ทำเวลาอย่างรวดเร็ว
มัดให้มันดี
ๆ จะไปพาหางเครื่องอาบน้ำหรือเปล่า
ก็ลงไปนำเดียวอะเนาะ
รอกันอยู่ <laughs> ทีมงานนี้
เปล่าไหม เปล่าไหม
ปลอดภัยนะครับ ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ สำหรับบั้งเมื่อกี้
ถนนสายลานจุดไปทางลัดบ้าน
ว่าอยู่ หนองสะพาน ของเขาเฟิร์สได้นี่
ก็จะมีรถเก๋งและปิกอัพเงินสดจอดอยู่สี่ห้าคัน
มันว่า
ผมก็ไม่
ฝีมือจะได้มันว่า
ไว้รอเก็บบั้งไฟหรืออย่างไร
ฝีมืออยู่ละ ซื้อเกิบเป็นคู่ละ 10 เป
เป็นทางการสำหรับเขยวังมน ลูกหลานดงภูน้อย ทำเวลาได้ 361.06 วินาที 361.06 วินาที
บั้งไฟผู้บ่าวไปแล้ว
และไอ้หนุ่มขายฟอยล์ ทำเวลาได้ 75.78 วินาที 75.78 วินาที
ได้ แต่ว่าหญ้าน้ำมันอันนั้น หญ้าน้ำมันค้ำนะ เดี๋ยวนี้นะ บั้งไฟก็เริ่มคัก เจ้าพ่อหนองขี้ยังไม่เห็น มานะครับ ที่กำลังมานั้นเป็นเจริญชัยใช่ไหมครับ หรือว่าเจ้าพ่อหนองห้างขี้ เช็คด้วยนะครับ เช็คด้วย
หนองห้างขี้ยกมือด้วย หนองห้างขี้ยกมือ ทีมที่จะเข้าลานจุดเป็นของทีมอะไรครับ สีเสียงของลีลาบั้งไฟตะไลล้านนะครับ ทะยานขึ้นท้องฟ้าแบบมีแสงวืบวาบวืบวาบ
วัดป่า พ.ศ. 522 ศิษย์วัดป่า บวกศิษย์วัดป่านะครับ
ซุมนั้นก็ท่าซุมพ่ออันอยู่หั้นบ่ เขาเฟิดท่าซุมพ่ออยู่หั้นบ่ คือเขาย่าง
มารับขบวน
<laughs>
มันเฟิดไปก่อนเลย ตอนนั้นมันถามว่าเขาเล่นอยู่ติด มันก็เล่นแล้วไม่เหลือ มันเหลือ
ขอเชิญชวนนะครับ ก็ I would like to invite you to stay to the end of the festival
บั้งนี้กับบั้งนั้น
Because you will see the last บั้งไฟ is my friend, my friend's บั้งไฟ So come and stay with us and
ด็อกเตอร์เจ๋ง
see if we can make the บั้งไฟ work.
ตอนนี้เทพบูรพา 1 ครับ ยังโทรคุยกับโมเดลออโต้คาร์ แล้วก็เสี่ยยาวดอกไม้ป่าอยู่นะครับ ว่าจะเอาอย่างไร ใครจะยืน 1 ยืน 2 ยืน 3 ครับ ต้องชม
เพิ่นพาเดียวโซเดียวว่าบั้งไฟซุมข้อยคือตกหว่องนี้วะ โซเดียวเรื่องบั้งไฟละสูนะ โอ้ ตอนนี้กะบั้งไฟก็จะเบิดแล้วนะคะ เหลือสองบั้งสุดท้าย ตอนนี้โทรฮอด 6 โมงแลงนะ ก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ ปกติค่ะ เพิ่น <laughs> ฮอดแล้วบ่ คันมันฮอด 6 โมงแลงแล้ว บั้งไฟนี่ มันจะมีเฮอเวลาต่อนะคะ ถ้าเบิ่งนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ เผอมักคลิปแนวนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผู้ไทไปเที่ยวแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งการจุดบั้งไฟตะไลล้านตะไลแสนของบ้านกุดหว้านะคะ เดี๋ยว 1 ปีมีหนึ่งครั้งนะ ปีหน้าก็จะได้อีกนะคะ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ เช็คด้วยนะครับ เช็คด้วย เช็คด้วย ปลอดภัยหรือเปล่าครับ เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับ
ตะไลหมื่นนะครับ จุด ขอบคุณท่านผู้ชม ปิดท้าย